จากภรรยาผู้ซื่อสัตย์สู่ผู้หญิงที่แต่งงานกับฆาตกรต่อเนื่อง Paula Dietz บทนำ เขาเป็นสามีที่ดี พอลล่าเติบโตในครอบครัวโปรเตสแตนต์ที่เคร่งศาสนาในรัฐแคนซัส เธอพบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อเดนิส เรเดอร์ ที่โบสถ์ที่เมืองวิชิตา เขาสุภาพเรียบร้อย มีบุคลิกแบบผู้ชายหัวโบราณที่เธอรู้สึกปลอดภัย ไม่นานทั้งสองก็แต่งงานและมีลูกด้วยกันสองคน เขาตื่นเช้าทุกวัน ใส่เสื้อเชิ้ตเข้าในกางเกง รีดผ้าเอง และขับรถไปทำงานในเทศบาลเมือง เขานั่งฟังบทเทศนา และสวดขอบคุณพระเจ้าก่อนกินอาหารเย็นเสมอ พอลล่าคิดว่า เธอคือภรรยาที่โชคดี ไม่มีวันไหนเลยที่เธอจะคาดคิดว่า ชายที่เธอเรียกว่าสามีกำลังใช้ชีวิตสองด้าน ตลอด 30 กว่าปีของชีวิตแต่งงาน เดนนิสไม่เคยแสดงท่าทีแปลกประหลาดเลย แต่บางคืนเขาจะกลับดึก บอกว่าไปตรวจสอบระบบรปภในละแวกบ้าน เพราะเขาเคยทำงานด้านนี้อยู่ ฉันคิดว่าเขาแค่เจ้าระเบียบ แต่ใจดี ฉันไม่เคยสงสัยเลยว่า ในใจเขามีอะไรซ่อนอยู่ เดนนิส ลิน เรเดอร์ BTK ปีศาจในคราบพ่อบ้าน Bind Torture Kill นี่คือคำที่เขาใช้เรียกตัวเอง ไม่ใช่แค่ฆ่า เขาต้องการให้เหยื่อทรมานก่อนตาย เดนนิส เรเดอร์ เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 1945 ที่รัฐแคนซัส เติบโตในครอบครัวชนชั้นกลางแบบอนุรักษ์นิยม พ่อแม่ทำงานในโรงงานไม่ค่อยอยู่บ้าน เขาเงียบชอบเก็บตัว และเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกตั้งแต่ยังเด็ก เขาฆ่าสัตว์เลี้ยง เขาวาดภาพผู้หญิงถูกมัด เขาชอบจินตนาการถึงการควบคุมคนอื่น โดยเฉพาะมัดและทำให้หวาดกลัว นักจิตวิทยาเชื่อว่านี่เป็นพฤติกรรมตั้งต้นของฆาตกรต่อเนื่องหลายคน ชีวิตในวัยหนุ่มไม่มีใครสงสัย เรเดอร์เรียนไม่โดดเด่น ไม่มีเพื่อนสนิท แต่ดูภายนอกก็เป็นผู้ชายธรรมดา ต่อมาเขาแต่งงานกับ Paula Dietz และมีลูกด้วยกันสองคน ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย และต่อมาเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาล ในโบสถ์เขาเป็นผู้นำที่น่านับถือ ที่บ้านเขาคือพ่อที่ไม่เคยตะคอกใส่ลูก ไม่มีใครคิดเลยว่า ตอนกลางคืนเขาจะเป็น BTK ฆาตกรรมครั้งแรก ครอบครัวโอเทโร 15 มกราคม 1974 ครอบครัวโอเทโรถูกฆ่ายกบ้าน 4 คน พ่อ แม่ ลูกชายวัย 9 ปี ลูกสาววัย 11 ปี พวกเขาถูกมัด ถูกบีบคอ และทิ้งไว้ในสภาพน่าสะพรึงกลัว ตำรวจไม่พบหลักฐาน แต่มีจดหมายลึกลับส่งมาที่สถานีข่าวในเวลาต่อมา จดหมายลงชื่อว่า BTK ย่อมาจาก Bind Torture and Kill นั่นคือจุดเริ่มต้นของฆาตกรรมต่อเนื่อง เหยื่อทั้งหมด 10 ราย 1974 ถึง 1991 เหยื่อส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเดี่ยวอายุระหว่าง 20 ถึง 60 ปี ถูกมัด ถูกทรมาน และถ่ายภาพก่อนลงมือ เรเดอร์เลือกเหยื่ออย่างมีแบบแผน เขาเรียกพวกเธอว่า Projects มีบันทึกส่วนตัวเขียนแผนฆ่าเหมือนจากตารางประชุม เขาหยุดฆ่าหลังปี 1991 เพราะคิดว่าตำรวจใกล้จะจับได้ แล้วหายตัวไป กลายเป็นพ่อบ้านเต็มตัวอีกครั้ง กลับมาอีกครั้งในปี 2004 พลาดเพราะเทคโนโลยี เขาเริ่มส่งจดหมายอีกครั้งในปี 2004 ท้าทายตำรวจ ส่งภาพแม้กระทั่งของที่ระลึกจากเหยื่อ ในที่สุดเขาส่งแผ่นดิสก์ที่มี Metadata ผูกกับคอมพิวเตอร์ของโบสถ์ที่เขาทำงานอยู่ ชื่อผู้ใช้ในดิสก์คือเดนิส โบสถ์คือ Christ Lutheran Church เมืองพาร์คซิตี้ เจ้าหน้าที่รวบรวม DNA จากซองจดหมาย และไปเปรียบเทียบกับ DNA ลูกสาวของเขา ผลตรงกัน 25 มกราคม 2005 เดนิสถูกจับกุมอย่างเงียบๆ ขณะขับรถกลับบ้าน ข้อหาฆาตกรรมอย่างโหดร้าย ชื่อที่โลกเรียกเขาคือ BTK Killer ย่อมาจาก Bind Torture and Kill มัด ทรมาน และฆ่า เขายอมรับว่าเขาคือชายที่ฆ่าคนตั้งแต่ปี 1974 และใช้ชีวิตสองด้านมาตลอดเวลา พอลล่าช็อกจนพูดไม่ออก เธอไม่เคยรู้ ไม่เคยสงสัย เธออยู่ใต้หลังคาเดียวกับสัตว์ประหลาดมาตลอด 34 ปี ข่าวดังไปทั่วประเทศ ภรรยาของ BTK รู้หรือไม่ เธอมีส่วนในการปกปิดหรือไม่ ลูกของพวกเขารู้ไหมว่า พ่อคือนักฆาตกรโรคจิต แต่ตำรวจไม่พบหลักฐานใด ๆ ว่าพอลล่ารู้เห็น และทุกคนที่ใกล้ชิดเธอยืนยันว่า เธอเป็นผู้หญิงธรรมดา เงียบๆ ใจดี และรักครอบครัว วันเดียวทางที่เดนิสถูกจับ พอลล่ายื่นเรื่องฟ้องหย่าศาลอนุมัติทันที เพราะเป็นกรณีพิเศษอันเลวร้าย เธอไม่เคยพบหน้าสามีอีกเลย ไม่แม้แต่ครั้งเดียวในศาล ไม่แม้แต่ส่งจดหมาย หลังหย่าพอลล่าปิดตัวจากสังคม ย้ายที่อยู่ ลาออกจากงาน และไม่เคยให้สัมภาษณ์ใด ๆ ลูกของเธอยังรักแม่ และช่วยปกป้องจากสายตาที่ลุกลามของสื่อที่ถาโถม แต่ผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้เป็นครูสอนวิชาเลขในโบสถ์ผู้ไม่เคยทำผิดอะไรในชีวิตเลย กลับกลายเป็นเงาของชายที่สังคมจารึกว่า เป็นปีศาจมนุษย์ คำพูดสุดท้ายของเธอ จากคำให้การในศาล ฉันเคยคิดว่า ฉันรู้จักเขา แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันรู้จักใครเลยหรือเปล่า ถ้าท่านผู้ชมชอบผลงานของเราไม่เป็นการรบกวนฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆ ของเราฝังไว้ในจิตในใจทุกท่านด้วยนะครับ